อย่างผมเนี่ยพอจะหามิสไทยแลนด์มาเป็นแฟนได้ไหม
มันจะมากไปเลย ถึงมันจะเป็นคนธรรมดามันก็คงจะไม่มานอนคู่เดียว มันก็หากษัตริย์บ้วนน้ำลายแล้วห้ามเรียกกินคืนไม่ได้ รักษาสัจจะนะ
ครับ
อย่าลืมพาไปวัดสันนะ
ครับ
นี่
คนแก่ชราที่ผมพบเดินร้อนๆอยู่ริมทางในวันนั้น และผมก็ได้รับแกขึ้นรถแล้วก็ไปส่ง นี่คือจุดเริ่มแรกจำได้ไหมครับ
เจอนางฟ้าเขาแล้วไปไหนครับ
ว่าจะไปแล้วถึงวัดบางลีมันจะถึงป่าบู
แกน่าจะเหงาแล้วก็ยังรอผมอยู่นั่นแหละครับ
อย่าลืมพาไปวัดสันนะ
ครับ
นี่
คนแก่มีหัวใจครับ มีความรู้สึกแล้วก็เหงาเป็นครับ
พระเจ้ายาย จะพาไปวัดไปเที่ยววัดไปเปล่า
ก็ได้ไปวัดก็ได้บอกว่าอยากไปอยู่
อยากไปวัดอะไร
ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะรักษาสัจจะไหมนะ
ต้องรักษาสัจจะอยู่แล้วไป
เราเป็นคนก็ร่อนฟ้อนใจมันเข้าใจอยู่
เชิญเสด็จพระเจ้ายายไหนวันนี้สอนธรรมะด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ ขอให้เอาตัวรอดนะโลกนี้เนี่ย
ครับอยากพระเจ้ายายอยากรู้เรื่องขันธ์ห้าพระเจ้ายายพอรู้ไหม
ขันธ์ห้าเนี่ยเหรอคนเรายากดีมีจนอะไร ทุกคนมีขันธ์ห้าแต่นี้ดันไปฆ่าเขาขันธ์ห้าแตกดับก่อนกำหนดนี้แย่ได้ไปเป็นไก่ขัน
อ๋อ
นกเขาขันคู
โอ้
นี่โทษเบาแล้วนะ
โทษเบาแล้วของ
โทษนรกนั่นอีกต่างหาก
พระเจ้ายายผมอาจจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินดีไหม
อดีจะทอดเมื่อไหร่ล่ะ
เดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี่แหละผมเป็นเจ้าภาพเอง
ถ้าว่างๆก็มาบอกมึงนะถ้าไม่ว่างแล้วก็เลวไป
บอกสิพระเจ้ายายอนุโมทนาบุญกับผมด้วย
ก็จะอนุโมทนาด้วยพูดถึงผักกระถินนะมันแซ่บนะกว่าผักอย่างอื่นนะ
กฐินนะแซ่บ
จิ้มน้ำพริกดิเพลินเนี่ยนะผักกระถิน
เอ้าเยี่ยมเลย
แต่กินแล้วเหม็นปากนะ ถ้ากินผักกระถินไปแล้วนะให้กินยาหอมยาลมตามไปแล้วมันไม่เป็นลมตีขึ้นเพราะว่าผักกระถินนี่เหม็นแรงที่สุดเหม็นปากแต่รสชาติมันดีเข้าใจไหมเนี่ย
อืม อ๋อนี่ อ๋อ
ฮะ
นางฟ้าเข้าพรรษาแล้ว
เข้าพรรษาไหม
เข้าพรรษานี่อย่าไปกินเหล้านะให้งดนะแค่เป๊กสองเป๊กแค่ปวดแค่เมื่อยนะจำไว้นะ
ยังขึ้นสวรรค์ยังขึ้นสวรรค์ใช่ไหม
ได้ถ้าลอกกันเป็นขวดเป็นแบนอันนี้เจอมันนรกแน่นอน
พระเจ้ายายตรงนี้คืออะไร
อันนี้หมายถึงประเทศอินเดียนี่มีผัวแล้วคือสีดำ
โอ้
หรือถ้าสีแดงนี่ยังเป็นสาวอยู่หรือไงนี่เนี่ยฮะนี่คร่าวๆนะคร่าวๆเอานะ
อ๋อ จริงดิจริงดิ
มันนานแล้วนี่เรื่องมันนานแล้วนี่
ทำไมพระเจ้ายายถึงรู้ว่าดวงจันทร์มียานอวกาศชื่ออพอลโลขึ้นไปได้อะ
สมัยนั้นเขาเก่งนี่เขาก็ถ่ายทอดในวิทยุโทรทัศน์ขาวดำให้อยู่ได้ดูอยู่ว่าอพอลโลกำลังจะออกจากเมืองมนุษย์สู่ดวงจันทร์ เขาคงจะไปสำรวจว่าดวงจันทร์จะพออาศัยอยู่ได้ไหมคือความพยายามของเขามีฝรั่งนี่หัวดีคิดจนหัวล้านหัวดีจริงๆ
เจ้ายายพระเจ้ายายรู้ได้ยังไงว่า ยานอพอลโลคนขับยานอพอลโลไปขี้ใส่ดวงจันทร์
พระเจ้าจะให้ก็ว่าไปงั้นเขาจะขี้ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเขาไปสำรวจดวงจันทร์นี่ก็คงจะไปอยากไปหาที่อยู่ใหม่
คนทำบาปอะไรอะถึงเกิดมาเป็นควายในชาติเนี้ย
โธ่อันนี้นะเหรอ อันนี้มันเป็นส่วนที่ไปขนขวายเอาของเขาที่เขาไม่ให้เลยนะเจ้ายายนี่ยืนพิจารณาก่อนของนี่จะให้ไหมเนี่ย
ไปขวน ไปขวนขวายออกมาใช่ไหม
ไปขนขวายลักขโมยกันนะไปขนขวายเอาของเขา
อ๋อ พอตายมาเกิดเป็นควายเลย
มันเป็นควายสิ
แล้วถ้าเกิดว่าชาตินี้เกิดเป็นหมาล่ะ
อันนี้อย่าปากหมูหมูหมาหมาใส่กัน
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นลิงไงชาตินี้เกิดเป็นลิงอะทำอะไรผิดมา
เป็นลิงเหรอ
ครับ
ไปลักของเกงลิงกันนะให้ระวังให้ดีเถอะ
อ๋อ คนที่ไปลักกางเกงลิงเขา ชาติหน้าเกิดไปจะเป็นลิง
ฟังให้ดีนะเป็นขั้นตอนนะ
อย่างนี้นี่เอง
เจ้ายายมีชีวิตท้าข่มขืน
ท้าข่มขืนด้วย
เพียง ท้าข่มขืนเพียงแต่คำพูดแต่ว่าในกายพระเจ้ายายนี่ไม่มีความตัณหาดอกทองอะไรแล้ว
ครับ
ทำเพื่อชาวโลกเข้าใจไหม
พระเจ้ายายทำเพื่อชาวโลกก็คือ
เพราะชาวโลกอยู่เย็นเป็นสุขจะไม่ได้ข่มขืนกันมันมาแก้สภาพของเกงหมดหายืนซักว่าเป็นระยะระยะ
พระเจ้ายายแล้วมีคนแบบว่าพยายามจะข่มขืนพระเจ้ายายไหม
ของ ไม่เข้ามาใกล้พระวรกายไม่ได้เลยสักครั้งเลยแสงรัศมี
ไม่เคยได้เลย ตอนสาวๆมี หนุ่มๆมาจีบเยอะไหมสวยขนาด
ตายขึ้นกระไดขึ้นบ้านกระไดเป็นพันตำน้ำพริกตำแจ่วให้มันกินมันก็กิน
โอ้ยธรรมดา
หุงข้าวไม่ได้เหือดหม้อ
ไม่ธรรมดาจริงๆเลย
น่าจะสวยมาก
น่าจะสวยมากอะสิ
ก็พอดูได้
แต่พระเจ้ายายก็ไม่ได้ชอบใครใช่ไหม
ไม่รังเกียจใครไอ้ลงไอ้เลินหน้าตาดีไม่ดีคุยตั้งนั้น สมัยนั้นกลัวเขาข่มขืนไงใช่ไหมปากดีเขาไว้
เอาก็คุณ ปากดีเข้าไว้
ปากไม่ดีเขาจะข่มขืนนะไปเลี้ยงวัวกันทุ่งในทุ่งนาไม่เอาไม่เอา
ต้องคุยกับเขาดีๆเดี๋ยวเขาข่มขืนเอา
ต้องคุยกับเขาดีๆหน้าตาดีไม่ดีก็ช่างคุยกับเขาแต่พูดเขาเลยมากันหน้าดูเลยหาหัวกระไดเป็นมันเลย
อ๋อเขาเรียกว่าคารมดีใช่ไหม
ตายหาเลย อารมณ์ดี
<laughs> หนุ่มๆเยอะหนุ่มๆเยอะ
หวังว่าคงเข้าใจนะลูกหลานนะเมื่อในอดีตเป็นอย่างนี้จริงๆ
อ๋อคนมันสวยช่วยไม่ได้ พระเจ้ายาย
ฮะ
ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้ว
เอาถึงวัดอาจจะค่อยๆพูดไม่เอ่ยพูดให้ใครได้ยิน
แล้วแล้ว แล้ว และอ่าแล้วก็
แล้วจะไม่เรียกชื่อ ผงผางไม่เอานะ
ใช่
คุยกันเงียบๆถูกต้องไหม
คุยกันเงียบๆถูกต้อง
โอ้ วัดที่เคยมา
โอ้สวยสวยสวยมากนะ
มีพระใหญ่ แล้วเรียกว่าวัดอะไรล่ะ
วัดมณีวงศ์
โอ้วัดมณีวงศ์
สวยไหม
สวยสวยมาก
สวยมากเนาะ
โอ้
นี่มีพญานาคด้วย
มีเทพบุตรแผงสอน
ทำไม เอาละพระเจ้ายานี่เดี๋ยวเอาไปใส่ในนู้นเอาไปใส่เหมือนที่เขาใส่ในบาตรอ่ะถือไป มีพญานาคเต็มเลยเห็นไหม
สวย สวยมากสวย
ไม่ออกทางนี้ใช่ไหม สวยไหม
สวยมากเขาคงใช้เวลาสร้างงานที่สุด
ชอบไหม
ชอบกลับไปบ้านแล้วไม่ลืมเลยทีนี้
กลับไปบ้านทำไมนะ
กลับไปบ้านเพิงหมาแงนแล้วไม่ลืมเลย
<laughs> สมบัติเยอะไหม
สมบัติเยอะ
สมบัติเยอะมาก
สมบัติสวยสมบัติงาม
งาม
งามจริง
ดูดิเต็มเลยไหมแต่เขาห้ามก็เขียนว่าห้ามจับ
ๆงามอะเจ็บหัวเจ็บหัวเจาะพระจักน้อยเดียวไปได้บ่
ไม่ได้
บ่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้
บ่ได้ก็บ่เอา
เออพระเจ้ายายเมื่อกี้พระเจ้ายายเข้าไปในวัดชอบไหม
ชอบว่าสวยมากงามวิจิตรพิสดารดวงเนตรมาก
อืม อยากรู้ว่าเมื่อกี้ที่พระเจ้ายายพูดให้เขาฟังอ่ะผมไม่ได้ฟังนิ้วทั้ง10 นิ้วอ่ะมีความหมายว่ายังไงอ๋อ
นิ้วเนี่ยเหรอนิ้วชี้นี่หมายถึงพระนางมัทรี
อืม
ถ้าเป็นคำกษัตริย์นี้นิ้วพระดัชนี
อืม
หมายถึงมันจะได้ดัดผมไม่สมัยนี้ประหยัดเงินกันขนาดนะ
โอ้โห
สมัยนั้นดัดด้วยน้ำยาออดาดเจ้ายายเคยดัดครั้งหนึ่ง
อ๋อนี่
หัวฝอยหมดเลยมันลืมแคะออกต้อง30 นาที
อ้าวแล้วทีนี้นิ้วโป้งล่ะนิ้ว
นี่โป้ใช่ไหม
อือฮึ
เมืองไทยเนี่ยโป้ได้ระยะเจ้ายายตรัสรู้นี่นะ
อ๋อโป๊
เสื้อสายตะไคร้นี่เอาไปตัดนุ่งได้เจ้ายายอนุญาตหุ่นแบบเนี้ย
อ๋อแล้วนิ้วกลางล่ะ
นิ้วกลางนี่หมายถึงเจ้ายายตรัสรู้อยู่ภาคกลางมาก่อน
อ๋อ
การจะอิ่มพุงกลางหรือไม่พุงกลางนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาของเมืองมนุษย์ไม่ได้อิ่มทุกวันหรอกจำไว้นะ
ครับ ครับ
นิ้วกลาง
นิ้วนางอ๋อนิ้วนาง
นิ้วนาง นิ้วนางหมายถึงอย่าเป็นสาวเป็นนางเมืองมนุษย์เลยไปให้พ้นนั่นคือ
อีกนิ้วหนึ่งนิ้วก้อยล่ะ
นิ้วก้อยนี่หมายถึงผีกองกอยก็ถูกต้อง หมายถึงลาบก้อยที่กำลังทำกันอยู่มันหลายอย่างนะลาบซกเล็กภาคอีสานมีหลายอย่างกินกันสุกๆดิบๆเนี่ย
อื
นิ้วก้อยหมายถึงลาบเหมือนกัน
ม อืมอืม
พวกพ้าพวกลาบพวกก้อย
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองทีนี้โงเห้งอ่ะโงเห้งอ่ะ ตาเนี่ยต้องเป็นยังไงถึงจะดีว่าหน้าคนเราเนี่ยต้องดูแบบไหนถึงจะดี
นี่ก็ พระพักไม่เล็กไม่ใหญ่หน้าผากก็ไม่ใหญ่จนเกินไปก็รู้สึกว่า จะค่อนข้างมีสกุลละ
อืม
มีความหมายนะ
อืมครับ
สมกับรูปร่าง
ครับ
สมกับบุคลิกหูรู้สึกว่าจะสวยนะนี่พูดจาหวานหูคนแต่ชาติปางโกรธนะนี่นะปากนี่ก็ดีไม่พระโอษฐ์นี่ก็ดีก็ไม่มีปัญหานะมีหนวดหน่อยๆคือหนวดนี่ก็ดูไม่น่าเกลียด
อ๋อ
บางคนหนวดหน้าเกลียดโอ้ตายกินหมูมามเปื้อนทั้งหนวดทั้งอะไร อย่างนั้นแหละไม่รู้ว่าครับหิวมาจากไหน นี่
เราระหว่างมีหนวดกับไม่มีหนวดเนี่ยถ้าเป็นพระเจ้ายายเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากัน
หนวดนี่มันไม่ใช่งามทุกคนนะบางคนมีงามพอดีพองามบางคนดูไม่ได้เลยจักว่าหนวดจักว่าอะไรไม่ตัดทิ้งสักที นี่พระพุทธเจ้าจึงหนีจึงใช้คำว่าผนวด
อ๋อผนวดนี่ <laughs> เกิดว่าผมอะอยากจะมีแฟนสักคนหนึ่งอะ ปากผู้หญิงที่สวยอะต้องเป็นแบบไหนปากอะ
ถ้าปากบางเจี๊ยบเลยอย่ามาเป็นลูกเป็นเมียพระดาแหละ
อ๋อปากบางเจี๊ยบนี่คือด่าแหลก
โอ้ย ปากเก่ง
ปากบางก็น่ารักไม่ใช่
ปากบางน่ารักไหม
น่ารักแต่ปากมันไม่เป็นตะฟังเลยมันอยู่ทนอยู่ได้ไง
อย่างนั้นก็ต้องหาผู้หญิงปากหนาๆเบ้อเบ้อมาเลยใช่ไหมถึงจะไม่ค่อยด่า
ปากหนาก็ ดูให้ดีจะกลายเป็นคนบาปหนาไหม
อ๋อ
จะเป็นคนปากหนักไหมพูดแบบไหน
อืม
หมายถึงว่าปากที่เป็นกระจับนี่มันก็หายากนะเพราะว่า
อืมอืมอืม
พวกเขาเหล่านั้น
ต้องเป็นปากกระจับใช่ไหม
ไม่เคยจับผิดใครหรือว่า เอากระตัวกระจับที่ลอยน้ำนั้นมาต้มทำบุญให้ทานหรือขายแพงเกินไปไอ้ตัวกระจับเลยปากก็ไม่เป็นกระจับอันนี้ก็สำคัญคือเราไม่ไปจับผิดใคร
อ๋อ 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 อ๋อ
หูไม่รู้ตาไม่เห็นไปว่าส่งเดชไม่ได้ตาบอดต่างหากไม่ได้
อืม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 
เราได้เห็นกับหูกับตาว่าเขาผิดจริงๆแล้วเราค่อยว่าเขาไม่เป็นไร
ครับ
อันนี้ก็ยังคงปากงามอยู่
เอาปากก็ยังสวยอยู่อ๋อไม่จับผิดใครอย่างผมเนี่ยพอจะหามิสไทยแลนด์มาเป็นแฟนได้ไหม
มันจะมากไปเลย ถึงมันจะเป็นคนธรรมดามันก็คงจะไม่มานอนคู่ด้วย มันก็หาคนร่ำรวยทองอีก มันก็ยากอยู่นะลูกหลานนะ
เอามันยากมันยากอ๋อแล้ว
เอาแต่ตามลำดับของเราแล้วกันนะเทวดาฟ้าดินก็คงไม่
เอาตามเอาตามความเหมาะสม
เอาตามความเหมาะสมแล้ว
แล้ว <laughs> อย่างผมนี่คือมิสไทยแลนด์เนี่ยไม่ได้นะ
มันคงไม่ได้ มันจะวิ่งแล่นหนีมันก็จะหาคนที่ทั้งรวยทั้งหล่อไม่ได้นะสำคัญนะ
ครับอืมอ่าแล้วอย่างคนเนี้ยพอจะหามิสไทยแลนด์ได้ไหม
หมายถึงว่า โอ้ยตายแล้วคนวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงเพราะถุงหลุดลุ่ย เขาไม่เอาด้วยหรอกมันอย่างนั้นนะคนเรานะมันอย่างนั้นจริงๆนะ ทุกวันนี้
แบบเขาน่าจะได้ประมาณไหนประมาณไหน
จะพูดยกตัวอย่างว่าผู้หญิงสวยสวยแต่ทำไมต้องมีผัวแก่เพราะเห็นแก่เงิน
ครับ
เห็นแก่สุขสบาย
ครับ
เป็นน้อยเขาก็เอาโต
อืม
หาเรื่องขึ้นกองงิ้ว
พระเจ้ายายพระเจ้ายายลองหันไปมองเขาซิว่าเขาจะได้แฟนประมาณไหนสวยประมาณไหนได้ เนี่ยสักเทพีลอยกระทงตำบลได้ไหม เทพีงานวัดได้ไหม
อย่างนี้ก็คงจะเป็นสุขก็คงจะเป็นชาติหน้านะ
ชาติหน้าถึงจะได้
ชาตินี้ก็คงจะผิดหวังเอาแต่พอดีพอดีน้ำเพียงไหนดอกบัวเพียงนั้นก็แล้วก็ใจ
เทพีลอยกระทงยังต้องชาติหน้าเลยเหรอ อย่างเงี้ย
เหยียบมดเหยียบแมงมาเจ้ายายจะตรัสรู้ผิดพลาดหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> มันก็ยากอยู่เหมือนกันอ่ะคิด
พระเจ้ายายเกรงใจเขาไม่กล้าตอบใช่ไหม
ไม่อยากตอบ
ไม่อยาก
คือหลงไปพูดมามากแล้วด้วย
ใช่ผมมาไม่ค่อยรู้คำราชาศัพท์เท่าไหร่ผมอยากรู้ว่าหูคือ
หูคือพระกัน
พระกันพระกันคือหูแล้วขี้หูอะพระเจ้ายายขี้หูอะ
พระกัน ก็คงจะขี้พระกันนั่นแหละ
ขี้พระกันพระเจ้ายายเคยไปวิมานไหม
เท่าที่จำได้นะ
ครับ
ไอ้หลังคาวิมานนั่น ปูพื้นด้วยเปลือกมังคุดก็เห็นไอ้ลูกมังคุดจุกออกมาหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
เปลือกมังคุดเลยนะแล้วก็แวบกลับมาบ้านสตะเวล แค่นั้นแหละ
โอ้โหไม่ไปแป๊บเดียวเองอะ
วิมานทลายเสียดายที่มีละเกอฉันทำทุกอย่างเพราะเธอชื่นเพราะเธอช้ำเพราะเธอคนเดียว
อันนี้คือวิมานที่ไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขารอมานานแล้วพระเจ้ายายอยู่เมืองมนุษย์นี่นะ
อืม
ก็แล้วแต่จะพาไปวัดสันเพียงพอยลกน้ำไปไม่กี่วินาทีก็กลับพอได้เห็นวัดสักหน่อยก็หรือน้ำมันไม่มีก็ไม่ได้บังคับกันนะแม่แล้วแต่นะ
พระเจ้า เอ่อ พระเจ้ายายแล้วถ้าเกิดว่าที่วัดสันนะไม่ได้มีพระให้ไหว้อะพระเจ้ายายจะไปไหม
ฮะ อะไรจะไม่มีพระเลยเหรอ
ที่วัดสันไม่ได้มีพระให้ไหว้นะ
อ่ะก็ไปดูสิอยากจะเห็นกับดวงเนตรว่าเป็นอะไรตอบมีอะไรไม่ว่า
อ่าเอาอยากไปดูวัดสันใช่ไหมว่าเป็นยังไงใช่ไหม
อ่ะ อยากจะรู้ว่าแต่ละวัดจะเหมือนกันไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวพาไปดูสามารถมองเห็นได้ไหมว่าที่วัดสันเนี่ยมีอะไรบ้าง ใช่
เมืองบนจะให้เห็นภาพวัดสันไหม
อืม
มีคล้ายๆศาลานะ
อืม
ศาลามุงด้วยหลังคาสีขาวมันจะผิดพลาดหรือไม่
ว่า
10 นิ้วยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้ครั้งสองขาโดดีมันก็เซไปบ้าง
เหยียบมดมาหรือเปัล่าล่ะว่า
ม นสำคัญที่มดแมงนะสิ
เออเหยียบมดเหยียบแมงมาเยอะหรือเปล่า
มันจะมีจริงหรือว่าความผิดพลาดของเจ้ายายอาจจะสินขาด เห็นผิดพลาดไปได้
พระเจ้ายายงวดนี้ต้องแทงเลขอะไรเนี่ย มีไหม
ก็ลอยนะเหรอก็ลอยสักตัวนะ
ลอยสักตัว
ลอยนี่นะซื้อ100เมื่อก่อนนี่มันได้300นี่
อืมเอาเลขอะไร
แต่เดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนั้นมั้ง
เอาเลขอะไรพระเจ้ายาย
เดี๋ยวดูก่อน คล้ายๆจะเห็นเลขหนึ่ง
เอาหนึ่งนะ
เลขหนึ่ง ตามไปเรื่อยๆนะอย่าไปแปรธาตุเป็นเลขตัวอื่น
เราจะตามหนึ่งไปตลอด
ตามไปเรื่อยๆมันออกจนได้มันออกง่ายร้อย
ตามหนึ่งไปตามหนึ่งไปตลอดทุกงวดต้องออกสักงวดแหละใช่ไหม
ออกทุกงวดแล้วไม่ขาดทุนได้ทุนคืนจนได้ซื้อ1,000จะได้ 3,000 นะ
แล้วถ้าเกิดว่าซื้อผิดล่ะ
ซื้อผิดเสียไปก่อนเดี๋ยวตามอีก1,000เดี๋ยวได้ทุนคืนจนได้พวกนั้นก็โอ้ย ขับไอ้ขุดดินรับจ้างกันหากินวันละ50-60พอใกล้ๆหวยจะออกซื้อหมดตายหาเลยแล้วจะหาเงินซื้อขวดน้ำปลาให้ลูกกินก็ไม่มีโอ้ยอย่าเล่นกันถึงขนาดนี้เลย
<laughs> ไอ้นี่ถึงแล้วเนี่ยจะถึงวัดสันแล้วนะเนี่ย
พอจะถึงวัดสันแล้ว
แต่ว่าวัดที่นี่ไม่มีพระนะ
ไอ้คล้ายเห็นหลังคาโบสถ์อยู่ทางโน้นนะ
หลังคาโบสถ์ใช่ไหม
หลังคาวัดหลังคาโบสถ์
อ๋อ
สีเหลือง
นู่นน่ะเหรอโอ้คอกพิษ เจ้ายาย
ฮะ
นี่แหละวัดสัน
อ๋อวัดสันเหรอ
เนี่ยในนี้คือวัดสัน
วัดสัน
ไปเลยวัดสัน
ขอให้เขาจงจำเริญจำเริญ
ใช่นางสาวไทย อยากได้อะไรบ้างลิปสติกใช่ไหม
ลิปสติกอันเดียวสีแดง
อยากได้ลิปสติกสีแดง
แล้วก็สีทานิ้วพระดัชนีสีแดง
แล้วก็ที่ทาดัชนีสีแดง ไหนแดงไหนเลือกเลย
แดงนะ แดงสีเลือดหมูไม่เอาเอาแดงแดงเหมือนพระโลหิตหรือเลือด
แดงพระโลหิต
ใช้ได้อะไร
ที่เขียนคิ้วเอาไหม
เอาสักอันนึงเพราะว่าใช้อันนี้มันไม่ค่อยกลมค่อยดีเอาเครื่องสำอางนี่นะ อย่าหลงไปเกิดเป็นงูจงอางนะอย่ารักเครื่องสำอางเขา
ขอบตาสีอะไรคะ สีดำน้ำตาล
สีโศกข้างหนึ่งแล้วก็ สีแดงข้างหนึ่งก็แล้วกัน
สีโศกคือสีอะไรอ่ะ
สีโศกคือสีอะไร
จากวัดสันติอโศกชีวิตเคยโศกเคยเศร้าอยู่เมืองมนุษย์ระวังกระเป๋าพระเจ้าจอดจะแห้งนะจอดไม่แจวนะไม่ต้องไปไหน
<laughs>
ทาตาได้ไหมคะ
ขอให้หลานนั้นทั้งหล่อทั้งแมนสมเกิดอยู่แดนนิพพาน ชายใดในพื้นปฐพีเทียบไม่ได้
อันนี้เขาเรียกว่าวัดสัน
อ๋อ เครื่องสำอางมากเหลือเกินนะอย่าหลงไปเกิดเป็นงูจงอางไม่จำเป็นอย่าไปหยิบไปลักเขาเครื่องสำอางเนี่ย
ถ้าไปคราวหน้าอยากไปวัดไหน
ก็แล้วแต่พระเจ้าจอดหลานจะพาไป ไม่ว่า
<laughs>
นี่เขาคือหลานนอกพระอุทธรนะ ขอบใจ
ไป ขอบคุณครับ
จงจำเริญจำเริญกันนะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าคือวัดสัน
เขา
ไม่มีพระแต่มีเครื่องสำอางดีดีไหมล่ะ
ละ ดี นี่หมดไปกี่พันเนี่ย
ทาแล้วจะสวยไหมล่ะ
สวย ผู้ที่ให้มาก็ให้สวยงามในสัมภรายายาพบเบื้องหน้า
อืม
และชาตินี้ชาตินั่นด้วย ถึงว่าแล้วชาวบ้าน เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวัดสัน ชาวบ้านก็สงสัย
ชาวบ้านเขาสงสัย
ก็ว่า พระเจ้าจอร์จจะพามาเที่ยววัดสัน
อ่า เอาถึงบ้านแล้วนะ
ขอบใจนะไม่ไปเสวยพระสุธารถข้างในก่อนละเอาเข้าไปข้างในก่อนยังไม่ค่ำหรอกมาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
อ๋อไปแล้วแหละเพราะเดี๋ยวต้องเข้ากรุงเทพเดี๋ยวเข้ากรุงเทพด้วย
ไม่เอา มา
เดี๋ยวต้องไปกรุงเทพ
ป้าแต่ไปกรุงเทพมันจะค่ำจะมืดแล้วรถติดรถเยอะโชคดีจงจำเริญจำเริญรู้รถพระธรรมนะ ตาพารถพาอะไรไปเที่ยวอย่างเงี้ย
พระเจ้ายายผมจะไปแล้วนะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเตรียมรับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์ได้เลย <laughs> นั่นไง โทนลงไปรับเลยเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์ของโทนน่ะ ลงไป <laughs> เครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พระเจ้ายายเนี่ยได้ ไป นำมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สักที่หนึ่งอ่ะ ข้างทางอ่ะ โอ้ยเอาอะไรมาด้วยอ่ะ
อ้อยปาริชาตินะ
เอาไว้ปริหัต
อ้อยปริชาติ
เสวยแล้วสดชื่นน้ำอ้อยเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นอ้อย
รู้จักน้ำอ้อยพอวิเชียรไหม
เอาตัว
ป่าปะสดไม่ใช่ป่า
โอ้โห
เขาเอามาเรื่อยอยู่ในตู้เย็นเกือบเป็นสิบสิบขวดนะวิภูเขาก็รู้ว่าเจ้ายายสำเร็จพระโพธิญาณก็ให้มาแต่วิภู
ขอบคุณครับ
อ๋อสำเร็จพระโพธิญาณเลยได้ลิโพมา
รีบโทรมานะเห็นแล้วก็น่าจะขึ้นสว่างได้
แอลกอฮอล์นี่อย่าพูดเหลือไปกระดูกห่อผ้าขาวมามากแล้วเอาแต่พอดีพอดีนะน้ำแอลกอฮอล์
อ๋อน้ำแอลกอฮอล์กินมากไม่ได้กระดูกห่อผ้าขาวมามากแล้วกินแต่พอดีโอเคโทนได้เครื่องดื่มชูกำลังแบบศักดิ์สิทธิ์มาละไปกลับกรุงเทพ